สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะเนาะ
รู้สึกว่าร่างกายจะแข็งแรงนะกินน้ำแร่บ้านลุง
คึกบ่กินแล้วคึกบ่
กินแล้วนอนเบิดขึ้น
เนี่ยนี่วะ
น้ำแร่น้ำแร่ขอน้ำแร่อีกนะ
ได้
จัดหนักๆผมกินแล้วมี
มีอีกไหมมีถังอีกไหม
จัดน้ำแร่เต็มๆมาเลยนะถัง
เมิดละ มีสหันละ มันมีอยู่มันค่าน้ำ
ถังก็ได้หลายวันอยู่
ไม่โต๊ะโต๊ะกี้นะไม่โต๊ะโต๊ะกระติกแน่นี้กัน
เพิ่มอีกนี่
เอาน้ำแร่มา
กระติกน้ำร้อน
ได้สี่ถังห้าถัง
ได้สี่ถังห้าสามสบายอยู่ เพื่อนนี่ก็มักขนาดกิน
มักเด้มัก
เบิดขึ้นเลยมันว่าลูก
มันเฮ็ดเรียกกินเอากินเอาอยู่ออกมาแซ่บเด้
เออ กินแล้วกับเมื่อตะแรงก็คึก
นั่นเลยอ่ะคึกเลย
มันเป็นแนวไว้
เออ
เขาดูเห็นอะไรบ่
เมียบ่ได้รับเบิดขึ้นที่น้อง
ใจยังแล้วครบหมดแล้วเนาะ
ลูกเมียมันคือ
<laughs> บ่าวไทโซบอกว่า
ลายลายบ่
มันคือกับน้ำมันล้างไส้ล้างไส้เท่าเลย
นั่นได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนี่นะโอ้ทีมช่าง
น้ำแรกมีบานเดียวเนาะ
เอาฟรีเลยไหน
ไปเด้
โมงนะครับพี่น้อง
ไปเล่นมือ
นะครับ
ไปเล่นนี่เงิน
ตื้อผักหวานไว้
ทำบ้านคนก็มันกระเทิน
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
พรุ่งนี้ก็ลุยเต็มที่นะครับ กลับมาพรุ่งนี้ก็ มาถึงนี่ก็ประมาณ8-9 โมงนะฮะ ก็จะออกมาเดินทางมาแต่เช้านะครับผม
ไปกลับบ่
ไม่นอนอยู่บ้านคืนนึงแล้วก็มา ไม่ไกลเนาะพี่น้อง FC ใกล้กว่ามุกดาหารนะครับ
เออ
มุกดาหารน่ะ100 กิโล
มุกดาหารสัวสิหอดจนเมื่อย
อันนี้มัน70 กิโลเอง
อันนี้มันไม่ได้ขึ้นเขาเนาะทางมันอันนี้ตรงอย่างเดียวเนาะ
วนกันไปเตาง่อย
ต้องเข้าตรงนั้นเลยบ่
ครับ ไปถึงอำเภอเตางอยก็ข้ามเขาไปก็
นี่ตรงอย่างเดียวก็หอดละ
อีพ่ออีพ่ออีพ่อผู้ใหญ่คนดีใจนะเพิ่นจนแบกกระสอบเขาเอง
ไป
พ่อผู้ใหญ่บ้าน อย่างบอก
พ่อพญายบ้านเขาเจ้าละบ้านโคกน้องผือ
มันรู้รู้บ่ ผู้ใหญ่ นุ่มเยอะ
เราจนน้ำตาซึมเราจนน้ำตา
ว่ารุ่น ก็ไล่เรียน
ไปเลยเนาะ
ไล่เรียนเลย
อีพ่อนี่พ่อ
บอกฮอรุ่นน้องคอยอยู่
อันนี้เท้าโพดอันนี้
คอย 53แล้ว
ว่า
53
เท่าแต่แควเอวยังดียังบ่เท่า
ยัง
ยังดำได้อยู่
คือสีเท้า53จะผัวข่อย59แล้วนะ
ลาวบ่ได้เท่าเด้อนี่เราเว้านะยังอันนั้นได้อยู่
ผัวข่อย59แล้วนะ
ให้ก็ต่อ
ได้พลามแน่นอนแล้ว
ยังคู่ขึ้น
อะไรอื่น
ลูก
จักแล้ว
นี่ยังคือละสองลูกเดียว
ได้เมียเด็กน้อยก็ต้องทำใจเนาะ ลูกน้องเจ้าหัวอีกแล้วบ่ลูกน้องเจ้านะ
หัวอย่างเดียว
โอ้ มีความสุขเนาะ
ใจดีว่าขึ้นละสองลูกไม่เหี่ยวนี่
ลูกเงี้ยว
ดีใจ
แข่งแข่งแข่งย่ามฝนหรือย่ามหนาว
นี่ หัวทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องเนาะ หัวเตอะหัวเตินอยู่เนาะ
อากาศเย็น
สร้างสีน่ะ โอ้ เราสิ 60 แล้วยังแข็งแรงเนาะ
59 แล้วค่ะ
โอ้ เราบ่ได้คือ 59 เนาะ เราได้เมียเด็กน้อย เฮ้ย เราก็ต้องเด็กน้อยตามแหละ
เอาพี่บ่าวได้โซ่มันไปใส่แล้ว คือโคกมาผัดหายด้วย
เอาเงินไปให้อ้าย
มื้อแลงฝนตกแน่นอน
ฮะ
มื้อแลง
เฮ็ดหยัง
ตกแน่
ตกรถอยากตกก็ได้
มันตกแล้วก็ลูกเข้ากับการก่อน
เออ การเขียดมากินก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
มื้อแลงว่าการเขียดแล้วเนาะ